สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำขนมหรือทำเค้กให้เพื่อนๆดูกันครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องผสมอาหารหรือ Stand Mixer สำหรับเครื่องนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ผมเลือกซื้อมาเอง เพราะว่าเครื่องเก่าที่ผมใช้อยู่เริ่มงอแงแล้วครับ สำหรับเครื่องเก่าครับที่ผมทำลงคลิปบ่อยๆจะเป็นตัวสีดำครับ ตัวนั้นเพื่อนๆถามกันบ่อยมากเลยว่าผมใช้เครื่องตีแป้งของยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนั้นจะเป็นของออโต้ครับ ซึ่งผมใช้มาแล้วประมาณ 2-3 ปีครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องใหม่ตัวนี้ที่ผมเพิ่งสั่งมากันเลยดีกว่าครับ ยี่ห้อของตัวนี้ก็คือ Casiko ครับ รุ่น sw 5353s ครับ ที่ผมเลือกสั่งตัวนี้มานะครับผมเหตุผลแรกเลยครับเรื่องราคา ราคาไม่สูงมากครับ ทุกคนสามารถจับต้องได้ครับ และผมเองก็ไม่ได้ทำขนมหรือว่าทำเค้กเป็นอาชีพหลักครับ สำหรับเครื่องผสมอาหารรุ่นนี้ครับมีสีให้เราเลือกทั้งหมด 5 สีครับ มีสีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีชมพู และสีส้มครับสำหรับสีส้มจะเป็นสีใหม่ล่าสุดของปี 2021 ครับ และสำหรับผมเองก็เลือกสั่งสีส้มมาครับ ช่องทางที่ผมสั่งครับผมจะสั่งในแอป Shopee ครับแล้วก็เลือกดูหลายๆร้านครับผมเปรียบเทียบราคาทั้งค่าจัดส่งครับและส่วนลดต่างๆครับสำหรับตัวนี้ครับผมที่ผมสั่งมาครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วรวมส่วนลดของ Shopee ที่ผมได้ครับผมได้มาในราคา 2,490 บาทครับ ถือว่าเป็นราคากลางๆครับไม่ถูกมากแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปครับ ผมรู้สึกว่าผมเองจะเกริ่นมานานแล้วไม่เปิดกล่องสักทีครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ ในระหว่างที่เราเปิดกล่องกันครับเดี๋ยวผมมาอธิบายถึงคุณสมบัติของเครื่องผสมอาหารรุ่นนี้กันครับซึ่งผมเองก็อ่านจากข้างกล่องเลยครับ โดยจะเริ่มจากตัวเครื่องครับทำจากพลาสติก ABS คุณภาพดีครับ สำหรับโถผสมอาหารครับเป็นสแตนเลสสตีลความจุ 5.5 ลิตรครับ และยังมีฝาปิดโถสำหรับป้องกันแป้งฟุ้งกระจายครับและยังมีช่องสำหรับเติมส่วนผสมของของเหลวด้วยครับ ปุ่มปรับระดับสามารถปรับความเร็วได้ 6 สปีดครับและยังมีไฟ LED แสดงสถานะการทำงานที่ปุ่มด้วยครับ สำหรับกำลังมอเตอร์ของรุ่นนี้อยู่ที่ 1,000 วัตต์ครับ และยังมีหัวตีมาให้เลือกใช้งานทั้งหมด 3 แบบครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับว่าด้านในมีอะไรบ้างครับ และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาสิ่งแรกที่เราจะเจอครับก็จะเป็นคู่มือครับซึ่งเป็นคู่มือภาษาไทยครับ และในคู่มือก็จะมีใบรับประกันแนบมาด้วยครับ สำหรับในคู่มือก็จะอธิบายถึงรายละเอียดต่างๆของเครื่องและวิธีการใช้งานครับ สำหรับเครื่องที่อยู่ในกล่องครับก็จะมีโฟมกันกระแทกมาอย่างดีครับ เดี๋ยวผมจะยกเครื่องออกจากกล่องให้เพื่อนๆดูกันครับ อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปครับวันนี้ผมสั่งเครื่องเป็นสีส้มครับเป็นสีใหม่ของปี 2021 ครับ สำหรับตัวเครื่องเองก็มีโฟมกันกระแทกครับแล้วก็ห่อพลาสติกมาให้อย่างดีครับ เดี๋ยวผมมาแกะถุงพลาสติกออกให้เพื่อนๆดูกันครับและที่ผมสังเกตและสัมผัสได้เลยตัวเครื่องมีน้ำหนักที่ไม่หนักมากครับและยังมีที่กันลื่นครับดูดพื้นได้ดีมากเลยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยครับเพราะว่าเวลาเราตีแป้งครับถ้าเปิด speed สูงสุดครับถ้าตัวกันลื่นดูดไม่ดีครับจะทำให้เครื่องของเราเคลื่อนได้ครับ เดี๋ยวผมหันเปลี่ยนด้านเครื่องให้เพื่อนๆดูกันครับ พอเรายกเครื่องออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วครับภายในกล่องก็ยังมีอุปกรณ์อีก1ชิ้นครับนั่นก็คือฝาปิดโถครับ สำหรับหัวตีต่างๆที่ให้มาทั้งหมด3แบบครับจะอยู่ในโถครับโดยให้เราบิดปุ่มเปิดหัวเครื่องตามรูปศรเลยครับ ตัวเครื่องถ้าเทียบกับออโต้ที่ผมใช้อยู่ครับความแข็งแรงก็พอๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวตีทั้ง3แบบครับว่าเขาให้หัวตีแบบไหนมาบ้างครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นหัวตีตะกร้อครับหัวตีชนิดนี้จะใช้ไว้สำหรับตีเนื้อเค้กครับ สำหรับความแข็งแรงของหัวตีตะกร้อถือว่าใช้งานได้เลยครับ หัวตีต่อไปที่เขาให้มานะครับจะเป็นหัวตีใบไม้ครับ หัวตีใบไม้ก็ใช้สำหรับตีเนยครับเช่นการตีบัตเตอร์ครีมหรือว่าการทำคุกกี้ครับ วัสดุที่ใช้งานถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวครับ และหัวตีแบบสุดท้ายที่ให้มาก็คือหัวตีตะขอครับใช้สำหรับตีแป้งขนมปังครับสำหรับเครื่องนี้จากที่ผมเคยถามเพื่อนๆที่เคยใช้นะครับว่าสามารถตีขนมปังได้ไหมก็สามารถตีได้ครับในปริมาณที่ไม่มากครับแต่ถ้าผมแนะนำก็ไม่แนะนำให้ตีดีกว่าครับนานๆครั้งตีก็จะได้เป็นการถนอมเครื่องไปในตัวครับเราจะได้ใช้เครื่องนานๆครับ ถ้าสำหรับตัวผมเองแล้วในการใช้เครื่องผสมอาหารแบบนี้ครับผมจะใช้ตีเค้กซะส่วนใหญ่ครับ และเนื้อเค้กส่วนใหญ่ที่ผมใช้ตีก็จะเป็นเนื้อสปันครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูโถกันเลยดีกว่าครับโถเป็นสแตนเลสสตีลขนาด 5.5 ลิตรครับถือว่าใหญ่พอสมควรเลยครับ น่าจะสามารถตีเนื้อสปันได้2สูตรครับซึ่งใช้ไข่ไก่ทั้งหมด8ฟองครับ สำหรับเครื่องตีตัวเก่าที่ผมใช้ครับจะอยู่ที่ 4.5 ลิตรครับถามว่าตี2สูตรได้ไหมได้แต่ก็จะปริ่มๆเลยครับ สำหรับตัวนี้น่าจะตี2สูตรได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวผมลองมาใส่หัวตีตะกร้อให้เพื่อนๆดูกันครับเขาจะมีล็อกของเขานะครับผมให้เพื่อนๆใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็หมุนล็อกเอาไว้ครับเดี๋ยวผมลองปิดหัวเครื่องให้เพื่อนๆดูกันครับถ้าถามว่าหัวตะกร้อชิดติดที่ก้นโถเลยไหมก็ตอบเลยครับผมว่าไม่ชิดติดเลยนะครับผมก็จะเหลือระยะเว้นไว้นิดนึงครับเดี๋ยวผมจะมาลองเสียบปลั๊กและเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูกันครับว่าเวลาเราเปิดเครื่องตีเสียงจะดังขนาดไหนครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อสังเกตแรกเลยที่เราเห็นได้ครับผมก็จะมีไฟ LED สีฟ้าขับกระพริบที่ปุ่มปรับระดับครับ เพื่อเป็นการแสดงว่าเครื่องเราสามารถพร้อมใช้งานได้แล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดที่ speed 1ครับ ถ้าถามว่าระดับนี้เครื่องเสียงดังไหม ถ้าในความรู้สึกผมก็ไม่ดังเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นระดับ 2 ครับ ระดับ 3 ครับ ระดับ 4 ครับ ระดับ 5 ครับ และระดับสุดท้ายระดับ 6 ครับ ความดังของเครื่องดังสุดก็จะประมาณนี้ครับ ถามว่าดังไหมก็ดังพอสมควรครับ แต่ในราคานี้ในความรู้สึกผมผมรับได้ครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูอีกครั้งครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ฝาปิดโถกันครับ ให้เพื่อนๆใส่ฝาปิดโถไปที่หัวเครื่องแบบนี้เลยครับ สำหรับช่องว่างที่เอาไว้ใส่ส่วนผสมครับ เพื่อนๆจะหั่นไว้ด้านไหนก็ได้ครับ จากนั้นเราค่อยนำหัวตีชนิดที่เราต้องการครับ มาสวมใส่แบบนี้ได้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ในการรีวิวเครื่องผสมอาหาร Casiko รุ่น SW 5353S ครับ ผมเองก็เพิ่งเป็นมือใหม่ในการรีวิวครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ และเพื่อนๆยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันสอบถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ